ป้าบัวบ้านสวนชวนปลูกสวัสดีค่ะ ป้าบัวปลูกพริกกะเหรี่ยงไว้เนาะเนี่ยค่ะ ปลูกใส่ถุงดำแล้วก็ฝนตกหนักตก 4-5 ครั้ง อย่างแรงๆทั้งนั้นเลยค่ะ ป้าก็มาพรวนดินค่ะเนี่ยค่ะพรวนดินเราก็อย่าไปพรวนใกล้ต้นพริกนะคะพรวนดินอันพวกนั้นนะป้าพรวนเสร็จแล้ว แล้วพรวนดินแล้วป้าก็จะมาใส่ผงกาแฟค่ะ ป้าจะมาใส่ผงกาแฟ ค่ะ มาดูกันนี่ค่ะ ป้าก็พรวนแบบนี้เนาะเนี่ยค่ะพรวนให้ เขาว่าอะไรนะ ไม่ให้มันแน่นให้มีอากาศในดินเนี่ยค่ะ เนี่ยค่ะ พรวนก็อย่าไปพรวนใกล้ต้นของเขานะคะ นี่ค่ะ แถวนั้นป้าพรวนมาเสร็จแล้ว แล้วก็ป้าก็จะมาใส่กากกาแฟ เนี่ยค่ะโรยลงไปเลยค่ะ เพื่อไล่แมลงตัวเล็กๆน้อยๆเนาะ พ่นทางใบนี้ป้าก็ใช้เหล้าขาวค่ะ ไปเลยค่ะ แล้วมาใส่กากกาแฟกันนะคะพรวนเสร็จแล้วเนาะเนี่ยค่ะ เริ่มโผล่พ้นปากถุงแล้วค่ะ เริ่มแบบ เห็นเป็นใบขึ้นมาแล้วนะคะ ไม่เห็นหน้า สักหน่อยสักหน่อย โอ้ย ไม่เห็นหน้า เนี่ยค่ะป้าก็ใส่ผงกาแฟเนาะใส่ผงกาแฟแล้วก็พรวนดินให้พริกค่ะ ก็ ยังไม่เสร็จเนาะใส่ประมาณนี้ หมดแล้วค่ะเดี๋ยวไปเอาใหม่ก็ ขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะวันนี้ป้าทำเป็นคลิปสั้นๆค่ะก็ ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามเพื่อนใหม่ที่แวะเข้ามาก็ฝากกดติดตามให้ป้าด้วยนะคะป้าก็จะได้มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆต่อไปค่ะคลิปนี้ป้าก็ขอลาไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะบ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย